สวัสดีรอบเช้าค่ะ พบกับตัวเล็กลูกพ่อเหลิม ครูผู้ช่วยโรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติ๊บสาวนครพนมค่ะ
สวัสดีค่ะ ทิพย์หนองคายค่ะ
Guten Morgen. My name is Kiki Madame Deutschland.
สวัสดีค่ะ เล็กอุดรค่ะ
สวัสดีค่ะ ป้อมหนองสวรรค์ค่ะ
มาค่ะ เฮามาเฮ็ดสมาธิตามสไตล์ของโรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานีกันเนาะค่ะ ทางโรงเรียนของเฮาจะบ่เอิ้นว่าสวดมนต์นะคะ เพราะว่าอาจสิมีนักศึกษาของเฮาบางคนบ่ได้นับถือศาสนาเดียวกันเนาะค่ะ เฮาก็เลยสิเอิ้นว่าเป็นการเฮ็ดสมาธิก่อนเรียนเนาะค่ะ โรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานี ใบประกาศออกให้ทุก 25 มื้อ แต่ว่าทางโรงเรียนของเฮาเรียนแบบบ่มีมื้อจบ เรียนได้ตลอดนะคะ ไปเฮ็ดงานแล้วก็กลับมาเรียนใหม่ได้ ค่าเรียน 4,500 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าสมมุติว่าผู้ใดสนใจก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0872213884 หรือว่าอีกเบอร์หนึ่ง 0986326387 ค่ะ มาเฮ็ดสมาธิไปพร้อมๆ กันเลยค่ะ
กราบ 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 นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มาตาปิตุนัง สะระณัง คัจฉามิ อัตตานัง สะระณัง คัจฉามิ จะริยานัง สะระณัง คัจฉามิ ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ อะทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ โอมนะโม ชีวโก ศิรสา อะหัง การุณิโก สัพพสัตตานัง โอสถาภิภะมันตัง ปะภาโส สุริยจันทัง โกมารวัตโต ปกาเสสิ วันทามิ บัณฑิโต สุเมธโส อโรคา สุมนาโหมิ ทุติยัมปิ โอมนะโม ชีวโก ศิรสา อะหัง การุณิโก สัพพสัตตานัง โอสถาภิภะมันตัง ปะภาโส สุริยจันทัง โกมารวัตโต ปกาเสสิ วันทามิ บัณฑิโต สุเมธโส อโรคา สุมนาโหมิ ตติยัมปิ โอมนะโม ชีวโก ศิรสา อะหัง การุณิโก สัพพสัตตานัง โอสถพิภะมันตัง ปะภาโส สุริยจันทัง โกมารวัตโต ปกาเสสิ วันทามิ บัณฑิโต สุเมธโส อโรคา สุมนาโหมิ ข้าพเจ้า ขอประนบน้อมศิรวันทนาการแด่ท่านอาจารย์ผู้ทรงคุณปกติ การุณยภาพในศิษยานุศิษย์ทั้งปวง ว่าโดยย่อเป็นสามประการคือ เมตตาคุณ มีจิตปรารถนาและพยายาม เพื่อชักนำให้ศิษย์ประพฤติดี มีสันดานมั่นอยู่ในทางที่ชอบ และประกอบแต่ล้วนคุณประโยชน์ ประการหนึ่ง กรุณาคุณ มีจิตปรารถนาและพยายาม เพื่อขัดเกลาสันดานศิษย์ คือกำจัดความชั่วอันมัวหมอง และเป็นมูลเหตุแห่งทุกข์ โทษภัยทั้งปวง ให้ร่วงเสียประการหนึ่ง อนุสิทธิคุณ มีจิตปรารถนาและพยายาม พร่ำแจงแสดงเวท ขจัดเหตุสงสัย ให้ได้ความสว่าง ประดุจนำไปด้วยดวงประทีป เพื่อจะปลูกฝังความรู้ไปไว้ในสันดานแห่งศิษย์ ให้เป็นผู้ฉลาดแหลมคมด้วยปัญญา ประการหนึ่ง ขอท่านอาจารย์รับเครื่องสักการะ อันข้าพเจ้าน้อมนำมา และจงสำแดงซึ่งปกติคุณูปการแก่ข้าพเจ้า ประดุจนายช่างหม้อ ผู้พยายามกล่อมเกลา เพื่อให้หม้อมีรูปร่างอันดีฉันนั้น ข้าพเจ้าขอแสดงแก่ท่านอาจารย์ พร้อมทั้งกายและใจว่า ข้าพเจ้าจะเป็นผู้ตั้งอยู่ในความสดับ เพื่อให้ได้รับโอวาทด้วยความเคารพอยู่ทุกเมื่อ ขอเดชะ ปูชนียาอธิษฐานอันนี้ จงดลบันดาลให้สติปัญญาของข้าพเจ้า แตกประดุจหญ้าแพรกดอกมะเขือ และให้งอกงามเจริญขึ้นโดยเร็วพลัน นับแต่กาลวันนี้ ให้การศึกษาของข้าพเจ้าเป็นผลสำเร็จอันดี ดุจคำอธิษฐานฉันนี้เทอญ ณ ห้องเรียนแห่งนี้ ข้าพเจ้า ขอให้คำสัตย์ปฏิญาณด้วยความสมัครใจว่า ข้าพเจ้าจะอุทิศตัวประกอบวิชาชีพแพทย์แผนไทย
สาขาเวชกรรม
สาขาเภสัชกรรม สาขาผดุงครรภ์ สาขาการนวดไทย โดยให้บริการแก่มวลมนุษยชาติอย่างเต็มความสามารถ ข้าพเจ้าจะยึดถือสุขภาพและความปลอดภัยของผู้ป่วยเป็นเป้าหมายสูงสุด ข้าพเจ้าจะช่วยบรรเทาทุกข์ของเขาเหล่านั้น โดยไม่คำนึงถึงฐานะ เชื้อชาติ สัญชาติ ศาสนา สังคม และลัทธิการเมือง ข้าพเจ้า
จะใช้
ความรู้ความชำนาญที่มีอยู่ ให้บริการแก่ชุมชน และพัฒนาการสาธารณสุขของชาติอย่างเต็มความสามารถ ข้าพเจ้าจะยึดมั่นในความซื่อสัตย์และรักษาไว้ซึ่งเกียรติศักดิ์แห่งวิชาชีพการแพทย์แผนไทย ไม่ประพฤติหรือร่วมทำการใด ๆ ที่ทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อการแพทย์แผนไทย ข้าพเจ้าจะหมั่นศึกษาติดตามความก้าวหน้าของวิชาชีพการแพทย์แผนไทย รวมทั้งเข้าร่วมพัฒนาและถ่ายทอดวิชาความรู้ เพื่อรักษาไว้ซึ่งมาตรฐานแห่งการประกอบวิชาชีพได้ดีที่สุด ข้าพเจ้าจะเข้าร่วมมาตรฐานสูงสุดแห่งศีลธรรม มารยาท แห่งวิชาชีพ ของผู้ประกอบโรคศิลปะแผนไทย และจริยธรรมแห่งวิชาชีพแพทย์แผนไทยเสมอ ข้าพเจ้าจะกระทำตามคำสัตย์ปฏิญาณด้วยความสมัครใจ ภายใต้ความตระหนักอย่างลึกซึ้งถึงความไว้วางใจในสิทธิหน้าที่และความรับผิดชอบที่ข้าพเจ้าได้รับความไว้วางใจแก่ผู้ป่วยและสังคม สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวรา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อัพยาปัชฌา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขี อัตตานัง ปริหะรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด ต่อไปจะเป็นการเฮ็ดฤาษีดัดตน
ต่อไปจะเป็นการเฮ็ดฤาษีดัดตนตามสไตล์ของโรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานีเนาะค่ะ จะเป็นจั่งใดติดตามคลิปต่อไปเนาะค่ะ แล้วมาเฮ็ดไปพร้อมๆ กัน สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ พร้อมกดซับสไครบ์ และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้โรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานีนำเด้อค่ะ หนึ่ง สอง สาม ออนซอนเจ้าของเด้ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย